ท่านผู้ชมและแล้วน้องแหม่มก็มาเจออ้ายใหญ่เฮาเนาะเห็นแฟนคลับน้องแหม่มบอกว่าสบายดีอ้าย
สบายดีแม่
เห็นเพิ่นบอกว่าน้องแหม่มไปไสมาถ่ายหุ่นมาแน่บ่
ไง เออแม่นะห้อยอยากอยากถ่ายรูปกับน้องแหม่มจะโดนได้ควัน
ขวัญใจ ขวัญใจไอ้เบาแก่
ควันใจเบาแกครับ Facebook
<laughs> เห็นบอกว่าภรรยามาภรรยามาสิซับอ้ายใส่ Facebook ใส่ก้อยบ่
<laughs> โอ้ยโอ้ยแล้วสิซับร้อยเถื่อนะ <laughs> โอ้ยซับใส่ก่อยแล้วนะ
<laughs> สิใส่ก้อย โอ้ ยจังซี่ล่ะ
โอ้ ยเพ่งมวนเทศนี่เนาะ
เนี่ย ยามมื้อเช้ากับ Facebook ก็เป็นตาเล่าวาน่ะเนาะ
เกิด รักคุณแหนบางเถื่อ
เออ
<laughs> โอ้ยเบาลิ้น
เอ้ยตื่น ตื่นเช้ากับ Facebook นี่ล่ะยาพอ Facebook เนาะ โอ้ยอ้ายน้องแหม่มอยากจะให้อ้าย เดี๋ยวน้ำจะต้องพา ท่านผู้ชมทางบ้าน
ใช่ นะฮะ
ไปเบิ่งการถ่ายทอดสดแห่ขบวน
โอเค
น้องแหม่มจะได้ขอลาอ้ายเด้
โอเคขอบใจนะแมมเนอร์
โดยขอบใจที่ว่ามักเพลงมักเบาแก่เด้อ
ขอบใจโอเคโอ้ แน่นอนอยู่แล้วโอเคขอบใจบาย
อาขอบใจหลายเจ้าบาย
โชคดีเพื่อนทุกคนเด้อโอเคบาย
เจ้าขอบใจบายนี่แหละท่านผู้ชมเนี่ยอ้าย ก็ ท่านผู้ชม นี่คือเห็นนี่บริเวณทางวัดวัดใหญ่เลยต้องมาทางลัด ว่าขน้อยบ่สามารถสิไปทาง ไปกว่านั้นบ่ไหวท่านผู้ชมยอมแพ้ อ่ะ ท่านผู้ชมเสือบอกว่าการที่นักข่าวจะเสนอข่าวว่าฝนตกแดดจะออกร้อนเพียงใดหนาวเพียงใดก็ต้อง น้องแหม่มเคยมาสี่ปีกายนี้งานวันเกิดของยาท่านบุญมีส่งสามเดือนหนึ่ง โนละหลายลมกับ ขนตาเขาน้อยเหียพี่น้องเอ้ยขนตาร่วงนะคะ ขนตาร่วง มาชมขบวนที่แบบเต็มๆอีกสักครั้งหนึ่งละกัน นี่คือขบวนงานขบวนที่สวยงาม ขบวนแห่ที่สวยงามที่สุด ในสหรัฐอเมริกานี่คือวัดลาวพุทธวงศ์เวอร์จิเนีย ลูกศิษย์ลูกหา นะเจ้าเมตตา หลวงพ่อหรือว่ายาทานที่เพิ่นเป็นพระประมุขของ พี่น้องชาวลาวทั่วโลกเลยที่นับถือของเพิ่นบ่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยและขบวนต่อมานะก็จะเป็นขบวนของท่านดอกเตอรจันดาพรและขบวนต่อที่สามนั้นก็จะเป็นท่านพระอาจารย์ที่เดินทางมาจากประเทศไทยน้องแหม่มจำคร่าวๆว่าอยู่ที่วัดธาตุพนมนะเจ้าค่ะ น่าจะเป็นศาสตราจารย์ ถ้าเกิดน้องแหม่มบรรยายผิดต้องกราบขออภัยอย่างยิ่งซึ่ง สเกจหรือว่าสคริปต์ไม่ได้เอามาเลยเพราะว่า แบบดิบๆเลยนะคะแล้วองค์เล็กๆที่ถือโทรศัพท์อยู่นั่นก็คือครูบาดล แล้วก็จะมีธงชาติสหรัฐอเมริกาและธงชาติ ของศาสนายิ้มแน่เด้อผู้ถือป้ายนะยิ้มแน่ นั่นแหละ เดิมทีแต่ละปีนั้นเพิ่นก็จะนิมนต์ให้ท่านเพิ่นนั่งอยู่ข้างบนแต่ว่ายะถาบุญมีเนาะเพิ่นเนื่องจากเพิ่นอายุแปดสิบแล้วก็เลยน้าแหม่มเอามุมกล้องมุมนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็น ท่านใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อก็จะมีพระสงฆ์หลายวัดท่านใดเป็นลูกศิษย์วัดใดก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง แมมทีวี ค่ะ ท่านอาจารย์ดวงดีกลับมาเนาะ ท่านอาจารย์ดาวทอง แล้วก็ ผู้นี้ท่านอาจารย์องค์นี้มีฝีมือกันแต่งดอกไม้ดอกตอกเนาะ เนี่ยเดินทางมาจากประเทศไทย จากนครพนม แล้วคนที่มวนที่สุดกับคนใส่เสื้อสีน้ำเงินนี่นะ บ่ให้ว่าผู้นี้ แล้วก็อันนี้ม่วนจนสินเฮีย เสื้อเฮียบ่แล้ว
เอาดีๆได้แม่มือเอาดีๆได้
โอ้ยมาสอนเสียงอัน เสียงคีย์บอร์ดเพิ่นนะ ดูสิกระดาษก็เจ็บขานะคะสาธุนะคะขอให้หายไวนะคะ คุณน่ะหมอลำซิ่งเฮานะ คุณนะ
แถวนี้นะเพราะว่าเพิ่นจะได้เดินเข้าไปในศาลาเฮาคน แล้วพ่อแม่พี่น้องหันกระเตรียมพร้อมแบ่งย่อยไว้อันสำหรับว่าตักบาตรสวรรค์เวลาเพิ่นออกไป
อ่ะสบายดี สบายดีสบายดีเนาะ
สบายดี
บ่นำเลยเนาะบ่นำไมโลดเอ่อเป็นการที่ว่าเป็นครบรอบ แปดสิบ ปีของยาทาน นี่เป็นประเพณีของพี่น้องชาวลาวบ่
เจ้าแม่นละ
อยากจะให้กรรมการประจำสัมพันธ์ในพี่น้องทั่วโลกฟังว่าตอนนี้เป็นกำลังเห็นอย่างอยู่ใช่ไหมเนาะ
เดี๋ยวนี้กำลังน่ะสี่ แห่เพิ่นมาละกำลังสี่เข่าหดสงเพิ่นหลังจากหดสงเพิ่นละเพิ่นก็จะต้อง เดินออกจากนี้ไปเข้าในศาลาแล้วก็เพื่อทำพิธีทางศาสนา
แม่นแล้ว
ขณะที่เพิ่นออกมานี่ตามประเพณีนี่ก็ออกตนยันโยมผู้ใดเจ็บหลังเจ็บแอวผู้ใดอยากค้ำอยากคูนผู้ใดอยากลางคนก็เอากระเป๋าเงินกระเป๋าคำ
ลูกเจ็บขา
เออ
อ่าพี่น้อง
เพิ่นเอากระเป๋าเงินกระเป๋าคำเนี่ยเพิ่น
อ่าอีกน้อยหนึ่งเนาะ
เอาตีนแตะใส่แล้วก็โซกหมานลางคนก็เจ็บหลังเจ็บแอวนอนแล้วก็เพิ่นเหยียบอันนี้ตามประเพณีสื่อเสือสื่อถือมาแต่สมัยโบราณนะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องผู้ใด
อ่า กรรมการบ่เรียกห้อยเพิ่นเลยรอ อันนี้มนต์เข้าได้ไหมครับ
หลังจากหดส่งเพิ่นแล้วก็มาเตรียมเดินเลียนแถวไปดีเด้อ
เอาเข้าไปได้ไหมโอ
แป้งย่อยไปตักบาตรสวรรค์เด้อ
อ่า
แล้วก็ตรงสองหน่วยนั่นก็จะเป็นพระสงฆ์อีกสองรูป
แม่ละแม่ละ
ให้ให้ทีมงานเนาะเอากล้องไปเบิ่งตอนนี้เพิ่นกำลังพูดเนาะอธิบายให้พี่น้องฟัง
อือ เก้าอี้ที่ตั้งอยู่หันก็ได้อาราธนานิมนต์เพิ่นแล้วก็มาเพิ่นให้ศีลให้พรแล้วก็ มาทำพิธีน้อยๆหนึ่งอยู่นี้และหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้เข้าไปในหันเพื่อไป
เอาพากันเตรียม เอาน้ำอบน้ำหอมไว้เด้อพี่น้อง พร้อมระบอกกันหน่อย
ทำพิธีใหญ่อยู่ทาง
ครับ
ด้านศาลาเพิ่นน่ะ
พวกเรา จะได้พากันหดสงพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ตอนนี้มีทีวีอีกช่องหนึ่งอยากจะมาสัมภาษณ์ กรรมการเนาะ
โดยนำอบนำ ขอรัตนานิมนต์พระสงฆ์ทุกองค์สวดสยันโตพร้อมกันนะ สยันโต
เอาพิธีหดทรงนี้มีความหมายว่าอันนาพระ
วาเดย เร สะ นังนันเทวาตัน
อาจารย์องค์ใดที่เป็นเจ้าอาวาสหรือมี
เอ วังตวังวิสโย
ปฏิบัติความงามความดีมีศรัทธาของออกตนญาติโยมหลาย
โห สย สุ
และออกตนญาติโยมได้มีศรัทธาแล้วก็
กาเล อะ สิ
แต่งแต่งของฮดให้
ปะ เก สิ
เพราะฉะนั้นเนื่องในโอกาสแปดสิบปีของพระอาจารย์บุญมีทิติธรรมวันโน
ปะทวิโภคา วิเส เก ตัง
ไปดูบรรยากาศ
นี่เพิ่นก็
พุทธา
ทางโน้นตอนนี้กำลัง
เป็น
นัง
พระสงฆ์กำลังจะ
เจ้าอาวาสวัดซึ่งมีความ
ปะโต ปะโม ทะ
สูง
เอสนา
เพิ่นได้เผยแผ่ธรรมะไปทั่วโลก
สุ
พี่น้องเขาไปทั่วโลกและเพิ่นก็มีความสำคัญในใน
ปะภะ สุ ติ
สังคมพุทธศาสนาและสังคมโลก
สโม โต จะสเยตังพรหมจาริ
นอกจากนั้นมายังเป็นองค์ประมุขของ สงฆ์อยู่ในสหรัฐอเมริกาและก็เพิ่นก็ได้เผยแผ่ธรรมะ
กายกรรมังวาจากรรมังปทากินะ
ต่อสู่แก่พี่น้องของเฮาที่ ได้ออกมาอยู่ประเทศที่สาม
อากินมโนกรรมังปณิทิเต
แน่น ถ้าผู้ใดมาที่นี่ก็ถือว่าเป็นส่วนบุญกุศลได้
ปทากิน
ไป
นิกาตวาละวันตาเท
จะขอจะขอคนไวๆ
ต้องใจมาโมทนานั้นเพื่อ
วา ทากินเนสยันโต
ผู้ใดมาก็มีบุญและผู้ส่งบุญมาทางไปรษณีย์ทางไปรษณีย์ก็ส่งบุญมาเพิ่นก็เปิดได้คือกัน
โพธิ วันตโน
แต่
แบบต้องไปรีบขอเพราะว่ามันจะทำรายการ
ยะ กะเลหะปราสิตาปรังเกสิเสปะทังโปกา
โดยผู้ใดเป็นบุญกุศลผู้ใด
พิเสเกส
ท่านผู้ชม ก็ขอได้บุญนำกันเด้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
มังคลังสุปะ
ถ้ามีโอกาสได้มาวัดลาวพุทธวงศ์ให้มาแวะ
สังโส
นี่คือเป็นบุญใหญ่ที่สุดเอาบุญมาฝาก
ตังสุขัง โอโต ตังพระมัจจาเรสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมัง ปทากินังมโนกรรมังปเนติเต
เอาบุญมาฝากพี่น้องเฮาทั่วโลก
เอาบุญน้ำกันเด้
ปทากินาปทากินังปัตตวานลวันตาเต
อ
อาดากินเนสยันโตโพธิยามุเลสาก นังนันเทวาตันโตเอวังตวังวิสโยโห สยสุสยมัง
พี่น้องทางเมืองฝรั่งก็มีบุญกุศลหลายเด้อได้มาร่วมมันนำกันปีนี้
นี่นี่
อ่า
พอนักร้องเจ้าฮอดคิวแล้ว
พิเศ
ฮอดคิวแล้ว
ปะ
ยอดคิวแล้วอ่ะโอเค
อ่า
อาท่านผู้ชมหลังจากถ้าบรรยายเรียบร้อยแล้วจะได้ไปร้องเพลงแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่บ๊ายบาย
พี่น้องทางอุบลก็มีส่วนบุญกุศลหลายปีนี้ได้